ในเกมบุกเยือนทีมชาติเมียนมาในวันที่ สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ กัปตันทีมชาติไทยอย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ ก็มองว่าเกมเยือนเนี่ยเป็นนัดที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องไปกุมความได้เปรียบเหนือทีมชาติเมียนมาให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราบุกไปคว้าชัยชนะได้ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ก็แทบจะการันตีในเรื่องของการเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบหก อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องที่เจ้าตัวนะครับมีชื่อเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในรอบแบ่งกลุ่มของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบหก เจ้าตัวก็รู้สึกดีใจนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของเจ้าตัวก็คือต้องการที่จะพาทีมชาติไทยของเราคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้มากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของกัปตันทีมอย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดามาฝากด้วยล่ะครับ
ครับก็ส่วนความพร้อมของของทีมชาติไทยตอนนี้ก็ก็คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมสำหรับ ในวันที่สี่ที่จะเจอพม่าเอ้ยที่จะออกมาเยือนพม่าครับก็ ผมว่านัดนัดแรกสำคัญ เพราะว่าการที่ออกไปเล่นแล้วมีผลการแข่งขันที่ดีออกมาทำให้ นัดสองที่เรากลับมาเล่นในบ้าน มันอาจจะ ได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยผลการแข่งขันที่ดีที่ออกมาในในนัดแรกเนี่ยก็น่าจะทำให้เราแบบมีมีรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เล่นเล่นตามเกมของเราได้ ครับผมก็ก็ดีใจครับที่ที่ตัวเองมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่จบมันแค่ก้าวแรกเองในในรอบแรกที่ผ่านมานะครับก็ ก็ยังมีรอบรองที่เราจะต้องเล่นอีกสองนัด ผมว่า มันมันไม่ได้สำคัญว่าโอเคจะติดทีมยอดเยี่ยมในช่วงแรกถ้าถ้าสุดท้ายแล้วมันมันผลงานที่ออกมามันไม่ดีก็ ก็ยังมุ่งมั่นต่อไปแต่ว่าไอ้ที่ติดทีมยอดเยี่ยมก็ก็เป็นกำลังใจ
ตอนนี้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรากำลังฝึกซ้อมกันอย่างหนักที่กิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทในเกมแรกที่จะบุกเยือนทีมชาติเมียนมาที่จะใช้นักเตะพลังหนุ่มในการวิ่งสู้ฟัดกดดันทีมเยือนอย่างขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยแต่แต่ทีมชาติไทยเนี่ยชอบนะครับทีมที่เล่นเกมบุกเข้าใส่เพราะจะได้มีพื้นที่ในการสวนกลับกลับเข้าไปทำประตูนะครับแหมเพราะฉะนั้นแล้วเกมที่จะบุกเยือนทีมชาติเมียนมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าดูมากๆเกมหนึ่งของ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบหก เลยทีเดียวครับนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากก็ต้องขอขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานฟุตบอลสยามทีวีสื่อในเครือบริษัทสยามสปอร์ตที่ส่งผู้สื่อข่าวช่างภาพไปตามติดขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราถึงกิเลเวเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ